สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน พระกิตติคุณยอห์นบทที่ 6 ข้อ 1-21 นั้น กล่าวถึงหมายสำคัญ2ประการที่ทะเลกาลิลี ซึ่งชี้ให้เห็นฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระเยซู เรามาดูด้วยกันเลยครับ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะอันทรงพลัง ซึ่งนำความหวังและความรอดมาสู่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ประทานความกระจ่างแก่สติปัญญาของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะได้เข้าใจพระวจนะในวันนี้ พร้อมกับยินดีที่จะปฏิบัติตาม กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ตกอยู่ในอันตราย ทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ด้วยความเอ็นดูสงสาร พระบิดาจึงประทานพระเยซูพระบุตรแก่มนุษย์ทุกคน หากคุณสนใจในข้อเสนอนี้ พร้อมกับยินดีที่จะต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระวิญญาณก็จะสถิตในชีวิตของคุณด้วย คุณจะได้รับการช่วยเหลือ การอวยพร และการเติมเต็มชีวิตที่แท้จริงครับ วันนี้เราจะได้เห็นพระเยซูผู้ทรงสำแดงสิทธิอำนาจสูงสุดแห่งสวรรค์ ผ่านทางหมายสำคัญ2ประการครับ ซึ่งยืนยันกับเราว่า พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะประทานสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นแก่มนุษย์ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ ส่วนที่1 ฤทธิ์อำนาจในการประทานสิ่งจำเป็น และส่วนที่2 ฤทธิ์อำนาจในการช่วยให้รอด ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะประทานสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นแก่มนุษย์ ส่วนที่ 1 ฤทธิ์อำนาจในการประทานสิ่งจำเป็น ประเด็นแรกคือท้องเรื่อง ต่อมาพระเยซูทรงข้ามทะเลกาลิลี คือทะเลทิเบเรียส ไปยังอีกฟากหนึ่ง ประชาชนกลุ่มใหญ่ติดตามพระองค์ไป เพราะพวกเขาเห็นหมายสำคัญที่ได้ทรงกระทำแก่คนป่วย แล้วพระเยซูทรงขึ้นไปบนเนินเขา และประทับนั่งกับเหล่าสาวกของพระองค์ ขณะนั้นใกล้ถึงเทศกาลปัสกาของชาวยิวแล้ว พระเยซูเสด็จออกไปไกลจากกรุงเยรูซาเล็ม และประชาชนกลุ่มใหญ่ได้ติดตามพระองค์ไป ถึงแม้ขณะนั้นใกล้จะถึงเทศกาลปัสกาแล้วก็ตาม พวกเขาติดตามพระองค์เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงสามารถกระทำได้ ไม่ใช่เพราะพระบุคคลที่พระองค์ทรงเป็น แล้วพี่น้องล่ะครับ พี่น้องติดตามพระเยซูเพราะอะไรครับ ประเด็นที่2คือความจำเป็นของประชาชน เมื่อพระเยซูทรงมองไปเห็นคนหมู่ใหญ่มาหาพระองค์ก็ตรัสกับฟิลิปว่า เราจะไปซื้อหาอาหารที่ไหนมาให้คนเหล่านี้รับประทาน พระองค์ตรัสถามเช่นนี้เพียงเพื่อทดสอบฟิลิปเพราะพระองค์ทรงดำริไว้แล้วว่าจะทำอะไร ฟิลิปทูลตอบพระองค์ว่า เงินค่าแรง8 เดือนยังซื้อขนมปังได้ไม่พอให้คนเหล่านี้กินกันคนละคำ ฟิลิปคำนวณอย่างรวดเร็วเพื่อตอบคำถามของพระเยซูและคำตอบของฟิลิปก็สื่อให้เห็นถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาในสองเรื่อง เรื่องแรกฟิลิปคิดว่าพระเยซูไม่ทรงทราบถึงสถานการณ์ในขณะนั้นว่าประชาชนมีจำนวนมากเพียงไร เรื่องที่สองฟิลิปไม่ทราบเลยว่าพระเยซูทรงสามารถทำทุกสิ่งได้และเขาไม่คาดหวังเลยว่าจะมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับประชาชนที่กำลังคาดหวังจะเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อที่จำกัดของฟิลิปไม่สามารถขัดขวางการทำพระราชกิจของพระเยซูได้ แท้จริงแล้วพระเยซูทรงถามฟิลิปเพื่อเปิดเผยสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ และเพื่อเขาจะได้เรียนรู้บางอย่างเกี่ยวกับตนเองและเกี่ยวกับพระเยซู บางทีสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ก็อาจจะเป็นบทเรียนล้ำค่าจากพระเยซูเพื่อให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระองค์ สาวกอีกคนหนึ่งคืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตรทูลขึ้นว่า เด็กคนหนึ่งที่นี่มีขนมปังข้าวบาเล5 ก้อนกับปลาเล็กๆ2 ตัว แต่จะพออะไรกับคนมากมายขนาดนี้ เหตุการณ์นี้ได้รับการบันทึกไว้ในพระกิตติคุณทั้ง4เล่ม โดยอัครทูตยอห์นบรรยายเหตุการณ์นี้เพียงสั้นๆและไม่ได้ให้รายละเอียดมากนัก อย่างไรก็ตามหากเรารวมรายละเอียดทั้งหมดของเหตุการณ์นี้จากพระกิตติคุณทุกเล่ม เราจะพบว่าในขณะที่ฟิลิปกล่าวว่าพระเยซูไม่เข้าพระทัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่อันดรูกลับถามว่าสิ่งนี้จะสามารถเลี้ยงคนได้มากมายเพียงไร ประเด็นที่3คือทางออกของปัญหา พระเยซูตรัสว่า ให้ประชาชนนั่งลง ที่นั่นมีหญ้ามากพวกผู้ชายจึงนั่งลง พวกเขามีราว 5,000 คน แล้วพระเยซูทรงรับขนมปังมาขอบพระคุณพระเจ้าและแจกจ่ายให้ผู้ที่นั่งอยู่ได้กินกันมากเท่าที่เขาต้องการ พระองค์ทรงหยิบปลามาทำเช่นเดียวกัน เมื่อทุกคนอิ่มแล้วพระองค์ตรัสสั่งเหล่าสาวกว่าจงเก็บรวบรวมเศษที่เหลืออย่าให้เสียของ พระเยซูทรงตอบอันดรูอย่างชัดเจนว่าจากขนมปัง5ก้อนกับปลาเล็กๆ2ตัว พระองค์ทรงสามารถเลี้ยงคนมากมายได้ครบทุกคน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ชาย 5,000 คน และเมื่อรวมผู้หญิงกับเด็กแล้วจำนวนคนอาจจะมากถึง 20,000 คน นอกจากนี้ยังมีเศษอาหารที่เหลือถึง 12 ตะกร้า สิ่งที่พระเยซูทรงกระทำนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้ พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง และในพระองค์ทุกสิ่งได้ประสานกันอย่างกลมกลืน ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงมีทั้งสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจเหนือทุกสิ่ง ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี้ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นเหล่าสาวก เพราะคนอื่นๆคงจะไม่ได้เห็นอะไรมากนัก อย่างไรก็ตาม ในพระกิตติคุณทั้ง4เล่มกลับไม่ได้บันทึกเกี่ยวกับการตอบสนองของเหล่าสาวกไว้เลย ในขณะที่อัครทูตยอห์นได้บันทึกเกี่ยวกับการตอบสนองของประชาชนไว้ว่า หลังจากประชาชนเห็นหมายสำคัญที่พระเยซูได้ทรงกระทำก็เริ่มพูดกันว่า นี่คือผู้เผยพระวจนะนั้นที่จะเข้ามาในโลกอย่างแน่นอน พระเยซูทรงทราบว่าพวกเขาตั้งใจจะมาใช้กำลังบังคับให้พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ จึงเสด็จเลี่ยงขึ้นไปบนภูเขาแต่ลำพังอีก ประชาชนเหล่านี้อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับพันธสัญญาเดิม แล้วหวนคิดถึงเรื่องราวของโมเสสและมานา รวมถึงผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ด้วย เมื่อพวกเขาได้เห็นบางอย่างเกี่ยวกับพระเยซู พวกเขาก็อัศจรรย์ใจ หลักการที่ 1 การเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเยซูเปลี่ยนจุดสนใจของเราจากปัญหาไปสู่พระบุคคลของพระองค์ ปัญหาหนักหรือปัญหาเบา ปัญหาเก่าหรือปัญหาใหม่ ทุกเรื่องจะได้รับการแก้ไข หากเชื่อวางใจในพระเยซู ขอให้คุณใคร่ครวญสักครู่ว่าเมื่อคุณเผชิญกับปัญหา คุณมีท่าทีในใจอย่างไร หากคุณกระวนกระวายและหงุดหงิดง่าย นั่นหมายความว่าคุณเพ่งความสนใจไปที่ปัญหา หากคุณสงบนิ่งและมีสันติสุข นั่นหมายความว่าคุณเพ่งความสนใจไปที่พระเยซู ทั้งสองทางเลือกนี้คุณมีอิสระในการเลือกทุกครั้งว่าคุณต้องการมีท่าทีในใจอย่างไร ในท่ามกลางปัญหาคำอธิษฐานของคุณได้สำแดงถึงความเชื่อที่แท้จริงหรือเปล่า คุณเป็นเช่นเดียวกับฟิลิปที่ทึกทักเอาเองหรือไม่ว่าพระเยซูไม่ทรงทราบถึงปัญหาอันหนักอึ้งซึ่งคุณต้องแบกรับ หรือพระองค์ไม่เข้าพระทัยในความรุนแรงของปัญหานี้เลย พระเยซูทรงรู้จักและรักคุณ พระองค์เข้าพระทัยในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และพระองค์ทรงสามารถช่วยเหลือคุณได้ โปรดระลึกเสมอว่า ไม่มีปัญหาใดที่จะยิ่งใหญ่เกินกว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ผมขอหนุนใจให้พี่น้องเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเยซู เพราะการเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้นจะเปลี่ยนจุดสนใจของเราจากปัญหาไปสู่พระบุคคลของพระองค์ เพื่อเราจะกล่าวในทำนองเดียวกันกับอันดรูว่า พระเยซูเจ้าข้า นี่คือสิ่งที่ข้าพระองค์มีและพร้อมที่จะถวายแด่พระองค์ แล้วพระองค์จะทรงกระทำอะไรกับสิ่งนี้หรือ ส่วนที่ 2 ฤทธิ์อำนาจในการช่วยให้รอด ประเด็นแรกคือการดิ้นรนต่อสู้ พอพลบค่ำเหล่าสาวกของพระองค์มาที่ทะเลสาบ แล้วลงเรือข้ามฟากไปยังเมืองคาเปอรนาอุม ขณะนั้นมืดแล้วและพระเยซูยังไม่ได้เสด็จไปสมทบกับพวกเขา ทะเลปั่นป่วนเพราะลมพัดจัด ทะเลกาลิลีมีลักษณะภูมิประเทศที่ลมสามารถพัดมาได้อย่างฉับพลัน จนทะเลปั่นป่วนโดยไม่คาดคิด ภาวะคับขันเกิดขึ้นที่นี่เป็นประจำ แล้วก็เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น เหล่าสาวกซึ่งเป็นชาวประมงต่างดิ้นรนต่อสู้กับการพายเรือฝ่าคลื่นที่ซัดเรือไปมาอย่างรุนแรงในท่ามกลางความมืด และพวกเขาไม่สามารถผ่านสถานการณ์เลวร้ายไปได้ด้วยกำลังของตนเอง ประเด็นที่ 2 คือทางออกของปัญหา พวกเขาตีกรรเชียงไปได้ประมาณ 5 หรือ 6 กิโลเมตร ก็เห็นพระเยซูทรงดำเนินบนน้ำเข้ามาหาเรือ พวกเขาจึงตกใจกลัว แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า นี่เราเอง อย่ากลัวเลย ในขณะที่เหล่าสาวกกำลังดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเอง พระเยซูทรงดำเนินบนทะเลที่กำลังปั่นป่วนมาหาพวกเขา พระองค์ทรงสำแดงให้พวกเขาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด ในเหตุการณ์นี้ถึงแม้พระเยซูจะไม่ได้ทรงทำพระราชกิจเมื่อเหล่าสาวกเข้ามาหาพระองค์ แต่พระองค์เสด็จมาหาพวกเขาในท่ามกลางพายุ ถึงแม้พระเยซูจะไม่ได้ทรงลงเรือไปกับเหล่าสาวกตั้งแต่แรก แต่พระองค์ไม่เคยทรงอยู่ห่างไกลจากพวกเขาเลย และถึงแม้เหล่าสาวกจะไม่สามารถเห็นพระเยซูในท่ามกลางพายุ แต่พระองค์ทรงอยู่กับพวกเขา และทรงทราบดีว่าพวกเขากำลังเผชิญกับอะไร ในขณะที่เหล่าสาวกกลัว พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า นี่เราเอง อย่ากลัวเลย พระเยซูทรงนำการสถิตด้วยของพระองค์มายังพวกเขา พร้อมกับเชิญชวนให้พวกเขาเชื่อวางใจในพระองค์ เพราะผู้ที่พระองค์ทรงเป็น ไม่ใช่เชื่อวางใจในสิ่งที่พระองค์ทรงสามารถกระทำได้ แล้วพวกเขาจึงเต็มใจรับพระองค์ขึ้นเรือ และทันใดนั้นเรือก็ถึงฝั่งที่กำลังมุ่งหน้าไป บางคนอาจจะสงสัยว่าในเมื่อพระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะห้ามพายุ แล้วทำไมพระองค์จึงไม่ทรงยับยั้งพายุไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก ทำไมพระองค์จึงทรงปล่อยให้เหล่าสาวกดิ้นรนต่อสู้ที่จะพายเรือไปตั้งหลายกิโลเมตร สำหรับคำถามเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้รับคำตอบ อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ของผู้เชื่อ เมื่อพระเยซูเสด็จมาหาเราในท่ามกลางพายุนั้น บางครั้งพระองค์ทรงทำให้พายุนั้นสงบลงทันที บางครั้งพระองค์ทรงทำให้ชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านทางการพบกับพระองค์ และบางครั้งพระองค์ก็ประทานกำลังแก่เรา เพื่อทรงช่วยให้เราสามารถฝ่าพายุไปในรูปแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะสามารถทำได้ เหตุการณ์ในครั้งนี้เมื่อเหล่าสาวกรับพระเยซูขึ้นเรือ เนื้อเรื่องก็จบลงอย่างสวยงาม พวกเขาถึงฝั่งที่กำลังมุ่งหน้าไปในทันทีทันใด หลักการที่ 2 การเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเยซูนำไปสู่การช่วยกู้ที่แท้จริง ปัญหาเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ปัญหาทางใจหรือทางกาย ฤทธิเดชของพระเยซูช่วยกู้ได้ แล้วเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี เมื่อพายุถาโถมโหมกระหน่ำ ซ้ำร้ายคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะฝ่าพายุเหล่านั้นไปได้อย่างไร คุณท้อใจและเหนื่อยไหมครับกับการต่อสู้ดิ้นรนด้วยตนเอง หากตอนนี้คุณกำลังตกอยู่ในสภาพดังกล่าว ผมขอเชิญชวนให้คุณเข้ามาหาพระเยซู สารภาพทุกเรื่องต่อพระองค์ และเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ จงละสายตาจากพายุเหล่านั้น แล้วหันมามองที่พระองค์ บางทีพระเยซูอาจจะกำลังตรัสกับคุณว่า คุณต้องการพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใดและมากกว่าสิ่งอื่นใดที่คุณคิดว่าสำคัญ บางทีคุณอาจจะพบว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณได้ปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ โดยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับพระเยซูเลย บางทีคุณอาจจะพบว่า คุณมัวแต่ไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆ อย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งคุณห่างเหินจากพระเจ้า บางทีคุณอาจจะพบว่าพายุกำลังสำแดงให้คุณเห็นถึงสิ่งจำเป็นที่สุด นั่นคือความรอด พระเจ้าอาจจะทรงอนุญาตให้คุณเผชิญกับพายุ เพราะพระองค์ทรงต้องการทำพระราชกิจอันดีในชีวิตของคุณ และพระองค์ทรงต้องการดึงคุณออกมาจากสิ่งต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความรอดของคุณ ผมขอหนุนใจให้พี่น้องเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเยซู เพราะการเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้น จะนำไปสู่การช่วยกู้ที่แท้จริง เพื่อเราจะฝ่าพายุไปได้ด้วยกำลังและสติปัญญาที่มาจากพระองค์ พระเยซูทรงเลี้ยงคน 5,000 คนอย่างอัศจรรย์ จากนั้นทรงดำเนินบนทะเลไปหาเหล่าสาวก ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะประทานสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นแก่มนุษย์ ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง ขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนวันนี้ที่ช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระเยซู ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในฤทธิ์อำนาจนี้ มองไปที่พระเยซูและรับการช่วยกู้จากพระองค์เสมอเมื่อเจอมรสุมชีวิต กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ